สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อชฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในวันนี้ก็เราจะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับวันนี้ครับผมคัดมา 5 คู่นะครับซึ่งแต่ละคู่ก็น่าสนใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอกันของเรอัล มาดริดกับยูเนี่ยน เบอร์ลินสปอร์ติ้งบราก้าเจอกับนาโปลีนะครับเรอัลโซเซียดาดเจอกับอินเตอร์มิลานอาร์เซน่อลครับเจอกับ PSV ไอโอเฟนแล้วก็ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้เสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับจะเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็แน่นอนครับมีบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับเมื่อวานครับบอลเต็งมีอยู่ 2 ตัวนะครับซึ่งคู่แรกก็จะเป็นคู่ของ AC มิลานกับนิวคาสเซิลนะครับบอลเต็งคู่นี้ผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่ราคา 2.5 นะครับซึ่งคู่นี้ก็ผลจบกันไปที่สกอร์0-0ก็ซึ่งคู่นี้ก็ยังไม่มาตามนัดนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับบินแรกนะแต่ว่าบินบอลเต็งตัวที่2นะครับก็เข้าเป้ามานะครับเนื่องจากคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อไปที่เปสตันนะครับซึ่งเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นเปสตันเปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮมไปด้วยสกอร์2-1 คู่นี้ก็กินเต็มมาภาพรวมเมื่อวานทั้ง2บินนะครับก็ตีบวกไป1บินแล้วก็ตีลบไป1บินนะสำหรับเมื่อวานทั้ง2บินก็ถือว่าเจ๋ากันไปนะครับ ซึ่งทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม 4 นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนี่ยน เบอร์ลินนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานเตียโกเบอร์นาบิวจะเตะกันในเวลา 5:45 นะครับเรามาดูเพื่อนร่วมสายของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับนอกจากเรอัล มาดริดกับยูเนี่ยน เบอร์ลินเนี่ยทีมที่อยู่ร่วมสายนี้ก็จะมีสปอร์ติ้งบราก้ากับนาโปลีนะครับและเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเรอัล มาดริดตอนนี้อยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงของศึกลาลิก้าสเปนนะครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะมา 5 เกมรวดยิงได้ 10 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนเต็มนะครับส่วนฝั่งยูเนี่ยน เบอร์ลินอยู่อันดับที่ 8 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 9 เสียไป 7 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับสถิติเฮดทูเฮดครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมจะได้ฟาดแข่งกันฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเรอัล มาดริดก็ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เก็บชัยชนะมาทั้ง 5 เกมรวดเลยซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัล มาดริดเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซียดาดมาด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของเรอัล มาดริดในรอบ5เกมเรอัล มาดริดพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ส่วนฝั่งยูเนี่ยน เบอร์ลินครับ 5 นัดหลังสุดก็ชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ยูเนี่ยน เบอร์ลินครับแพ้กับวอล์ฟสบวร์กไปที่สกอร์2-1 ผลประกอบการของยูเนี่ยน เบอร์ลินในรอบ5เกมยูเนี่ยน เบอร์ลินพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัล มาดริดวันนี้ตัวบาดเจ็บก็จะมีเอแดร์ มิลิเตากับตีบงกุตัวจะมีอยู่ 2 รายที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนอีก1รายครับก็ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามในวันนี้นะครับก็จะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์แนวรุกตัวเก่งของทีมนะคาดว่าวันนี้วินิซิอุสก็ยังคงจะไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเรอัล มาดริดจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับแนวรับก็จะมีเดวิดอาราบาจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเอดูอาโดคามาวิงกาโอเลงชูอาเมนดี้แล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับส่วนเพลย์เมเกอร์วันนี้ก็คาดว่าจะใช้จูดบิลลิงแฮมคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นโรดิโกจะเล่นหน้าคู่กับโคเซลูนะครับส่วนฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินวันนี้ก็ค่อนข้างจะ full team ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยที่วันนี้ครับคาดว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโดยที่แนวรับก็จะมีลูวินน็อกเก้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ลูคัสโทซาอิซาลาดูนี่แล้วก็อเล็กคาวนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเชลโดเบเกอร์จะเล่นหน้าคู่กับเควินเบเรนนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านเรอัล มาดริดนะครับต่ออยู่ที่ราคาลูกคมลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับ ราคาณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่เรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกคมลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเรอัล มาดริดราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.04 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ได้นะครับเรอัล มาดริดเนี่ยดูดีกว่าฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินแน่นอนนะครับรวมไปถึงผลงานบนตารางคะแนนหรือว่าผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมก็มาดริดนะครับทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากยิ่งถ้าเรามาส่องฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้นะครับโอเคนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินก่อนหน้านี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับ3เกมก่อนหน้านี้ก็ถือว่าชนะมา3เกมรวดแต่ว่าเป็น2เกมหลังสุดที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินแพ้มา2เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับไลป์ซิกถึง 3-0 แล้วก็ไปแพ้กับวูบกมาที่ 2-1 นะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดก็สวนทางกันเป็นอย่างมากเนื่องจาก 5 เกมหลังสุดของเรอัล มาดริดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 5 เกมรวดรวมไปถึงครับในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เรอัล มาดริดสามารถทำเงินไปที่ 4 เกมเหมือนกันฉะนั้นครับจากมาตรฐานณตอนนี้ก็ต้องยอมรับได้ว่าเรอัล มาดริดดูเหนือกว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินแน่นอนนะครับซึ่งถ้ามองถึงภาพรวมของขุมกำลังวันนี้ครับผมก็ยังมองว่ามาดริดก็ถือว่า full team นะถึงแม้ว่าวันนี้จะขาดวินิซิอุสจูเนียร์แต่ว่าช่วงต้นฤดูกาลมาดริดก็สามารถปรับทัพจากการขาดหายไปของวินิซิอุสเนี่ยทำให้มาดริดก็ลงตัวในเกมรุกพอสมควรเลยโดยเฉพาะในเรื่องของจูดเบลลิงแฮมที่กำลังโชว์ฟอร์มดีเลยนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับก็ถือว่ามาดริดน่าสนใจเป็นอย่างมากกำแพงตั้งไว้วันนี้มาดริดต้องยิง2ลูกถึงจะได้กินเงินนะผมว่า3แต้มแรกในการเปิดหัวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทั้ง2ทีมวันนี้จะอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดนะเนื่องจากมาดริดอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเป็นอย่างมากบวกกับณชั่วโมงนี้เรอัล มาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องส่วนทางกับยูเนี่ยนเบอร์ลินที่ฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างจะเป๋เกมนี้ผมอ่านว่ามาดริดจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับและจะเป็นการเอาชนะแบบกินราคาแบบใสๆฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งคู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม 4 นะครับจะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งบราก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนาโปลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดบราก้าจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเพื่อนร่วมสายของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับนอกจากบราก้ากับนาโปลีนะครับเพื่อนร่วมสายในกลุ่มนี้ก็จะมีเรอัล มาดริดและเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับสปอร์ติ้งบราก้าอยู่อันดับที่ 8 ของศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแข่งไปแล้ว 5 นัดนะฮะชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 10 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 7 คะแนน ส่วนฝั่งนาโปลีครับรั้งอันดับที่ 5 ของศึกกันโชเซเรียอานะครับแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 8 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันนะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่ 1 ครั้ง ซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็เป็นปี 2012 นะเป็นนาโปลีเปิดบ้านเอาชนะบราก้าไปด้วยสกอร์3-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบราก้าครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดครับก็เป็นเกมที่บาก้าไปแพ้กับฟาเรนเซ่มาด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของบาก้าในรอบ 5 เกมบาก้าพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ส่วนฝั่งนาโปลีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนาโปลีชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโปลีนะครับไปเสมอกับเจโนมาด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของนาโปลีในรอบเกมนาโปลีพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบราก้าภายใต้การคุมทีมของอาตูคอเก้นะครับวันนี้ครับบราก้าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีโชเซ่ฟอนเต้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะใช้อัลมุสลาตินะครับจะเล่นคู่กับคาวันโยนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นบูมาริคาโดฮอตาแล้วก็อันวาโลดาโยนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอาเบลลุยสจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนาโปลีภายใต้การคุมทีมของลูดี้กาเซียวันนี้ครับนาโปลีก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอาเมลลามานี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นฟองอองเดออกิซ่าซานิสลาโบลบอสกาแล้วก็ปิออจิเลนสกี้นะครับ3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมาเตโอโปลิตาโนวิกตอร์โอซิเมนแล้วก็คุชาคุรัชเชเลียนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างนาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่นาโปลีต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่นาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลงฝั่งบราก้าราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปต่อฝั่งนาโปลีนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.86 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงผลงานในลีกก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมถือว่าผลงานยังไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดแล้วว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะทั้ง 2 ทีมครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมจาก 5 เกมสุดเหมือนกันเสมอ 1 เกมไปเหมือนกันแล้วก็แพ้ไป 1 เกมเหมือนกันนะครับโดยที่เกมล่าสุดของบาก้าก็เป็นการแพ้กับฟาเลนเซ่มาถึง 3-1 เรียกได้ว่าเกมนี้บราก้าก็ค่อนข้างจะผิดฟอร์มเช่นเดียวกับนาโปลีครับที่เกมล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเจนัวไปที่สกอร์2-2 แล้วก็เกมก่อนหน้านี้นาโปลีนะครับก็แพ้กับลาซิโอไป 2-1 คาบ้านเลยนะทำให้นาโปลีครับ2เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครมาติดต่อกันมา 2 เกมแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ถือว่านาโปลีฟอร์มดีเหมือนกันแน่นอนครับถือว่าทั้ง 2 ทีมตอนนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีนะเรียกได้ว่าช่วงหลังทั้ง 2 ทีมฟอร์มค่อนข้างจะ drop โดยเฉพาะนาโปลีที่ไม่ชนะใครมาแล้ว 2 เกมติดต่อกัน ถึงแม้ว่าเกมรุกของนาโปลีจะดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างบราก้าแต่เกมนี้ครับบราก้าได้เล่นในบ้าน ซึ่งบราก้าก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ยามที่ได้เล่นในบ้านก็มักจะทำผลงานได้ดีนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับนาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้มีโอกาสสูงมากที่ทั้ง 2 ทีมจะแบ่งแต้มกันไปนะเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับนาโปลีครับถึงแม้ว่าเกมรุกจะดูดีแต่ว่าเกมรับนาโปลียังคงมีปัญหาฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าสปอร์ติ้งบราก้าจะเอาอยู่ซึ่งจากกำแพงที่ตั้งไว้ณตอนนี้เป็นนาโปลีต่อที่ครึ่งลูกเกมนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งบราก้าจะยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับมากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม D กันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเรอัลเลอารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับนอกจากเรอัลโซเซดัดกับอินเตอร์มิลานนะครับเพื่อนร่วมสายในกลุ่มนี้ก็จะมีเรดบูลซาบวกกับเบนฟิก้าจะอยู่ร่วมสายนี้ด้วยนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ของศึกลาลิก้าสเปนแข่งไปแล้ว 5 นัดนะฮะชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 8 เสียไป 7 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนส่วนฝั่งอินเตอร์อยู่อันดับที่ 1 นำจ่าฝูงของศึกกัลโช่เซเรียอาณตอนนี้แข่งไปแล้ว 4 นัดชนะไป 4 เกมรวดยิงได้ 13 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนครับสถิติ head to head ครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 1 ครั้งเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อปี 2003 นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นอินเตอร์นะครับเอาชนะเรอัลโซเซียดาดไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโซเซียดาดครับในรอบเกมชนะมา1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โซเซียดาดนะฮะแพ้ให้กับเรอัล มาดริดไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของโซเซียดาดในรอบ 5 เกมโซเซียดาดพาดำเนินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% ส่วนฝั่งอินเตอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอินเตอร์นะครับในรอบเกมก็ชนะมา 5 เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างเอซีมิลานไปได้ด้วยสกอร์5-1 ผลประกอบการของอินเตอร์มิลานในรอบเกมอินเตอร์พาดำเนินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับและความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโซเซดัดภายใต้การคุมทีมของมาร์ตินเมเกรันนะครับวันนี้ครับโซเซดัดก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอีกอร์ซูบินเดียจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมิเกลเมเรโนมาตินซูเบียเมนดี้แล้วก็เบียสเมนเดสนะครับโดยที่3แนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้อันเดบาเรเนเซียมิเกลโอยาซาบันแล้วก็ทาเคฟุสะคุโบะนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากิวันนี้ครับมิลานก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีสเตฟานเดฟายจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้เดวเดฟาเตซี่ฮาคานซันฮาโนกูแล้วก็นิโคโลบาเรล่านะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมาคัสซูรามจะเล่นหน้าคู่กับเลาตาโลมาติเนสนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เป็นอินเตอร์มิลานทีมเยือนต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่อินเตอร์มิลานต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่งโซเซดัดราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.88 นะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอินเตอร์ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.02 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกก็ต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้อินเตอร์มิลานดูดีกว่าฝั่งโซเซดัดชัดเจนเลยโซเซดัดครับฤดูกาลนี้ถือว่าไม่ค่อยจะดีนะผลงานในลีกเนี่ยแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวส่วนทางกับฝั่งอินเตอร์ที่แข่งไปแล้ว 4 นัดในลีกนะครับชนะมา 4 เกมรวดเกมรุกของอินเตอร์ถือว่าทำผลงานได้ดีนะจาก 4 เกมกดได้ถึง 13 ลูกแล้วก็เกมรับก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเอาเรื่องเลยเนื่องจากผ่านไป 4 เกมอินเตอร์เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวนั่นก็บ่งบอกว่าณชั่วโมงนี้อินเตอร์ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากถ้าวัดฟอร์มกันที่ผลงานในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถ้าเรามามองถึงภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าอินเตอร์มิลานณชั่วโมงนี้ถือว่ากำลังอยู่ช่วงที่ฟอร์มดีจัดซึ่งถ้าเรามาเจาะลึกดูสถิติดีๆนะครับอินเตอร์มิลาน 5 เกมหลังสุดยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง 17 ลูกเรียกได้ว่าเกมรุกของอินเตอร์ก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยณชั่วโมงนี้นะครับส่วนทางกับฝั่งโซเซียดาดที่ฟอร์มยังคงย่ำแย่มีชนะเกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาของคู่นี้นะผมมองว่าวันนี้ฝั่งอินเตอร์มิลานดูสวยกว่ายืนพื้นวันนี้ผมมองว่าอินเตอร์นะครับจะไม่แพ้ออกไปหรือว่าอาจจะเก็บ1แต้มนะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นและศักยภาพทีมณตอนนี้นะครับผมมองว่าอินเตอร์มีดีพอที่จะบุกมาเก็บ3แต้มออกไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานจะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่4นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งคู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม B นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอโอเฟนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ นอกจากอาร์เซนอลกับ PSV นะครับก็ในกลุ่มนี้จะมีเซบีย่ากับลองจะอยู่ร่วมสายนี้ด้วยนะครับและเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 9 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 13 คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนครับ PSV ไอโอเฟนอยู่อันดับที่ 1 ของลีกฮอลแลนด์นะครับแข่งไปแล้ว 4 นัดเนี่ยชนะมา 4 เกมรวดยิงได้ 13 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 6 ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็เป็น PSV เก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมเมื่อปี 2022 เป็นรายการยูโรปาลีกนะครับซึ่งเกมมันเนี่ยเป็น PSV เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลครับบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของอาร์เซนอลในรอบเกมอาร์เซนอลพาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%ส่วนฝั่ง PSV ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด PSV ชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดนี้ PSV ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ PSV เปิดบ้านเอาชนะไนเมเกนไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ผลประกอบการของ PSV ในรอบ 5 เกมนะครับ PSV พาทำเงินไปที่ 4 เกมยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ครับอาร์เซนอลก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นไคฮาวเวิร์ดเดแคนไรท์แล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับโดยที่3นรุกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้เลโนทอสซากาเบรียลเคซุสแล้วก็บุยโกซาก้านะครับส่วนฝั่งทีมเยือน PSV ภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์บอสนะครับวันนี้คาดว่า PSV จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอังเดรามันโยซิวาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นโจอี้เวมันนะครับจะเล่นคู่กับเจอร์ดี้ชูเทนนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้โยฮันบากาโยโก อิสเมลไซบารีแล้วก็โนอาเรงนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลุกเดยองจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับบางสำนักก็เป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เซนอลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.81 ถ้าเราไปลองฝั่ง PSV ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.09 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีในลีกทั้งคู่อาร์เซนอลนะครับในลีกครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะได้ 4 แล้วก็เสมอไป1เกมอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครในลีกจากการเปิดฤดูกาลในฤดูกาลนี้นะครับยิงได้ 9 แล้วก็เสียประตูมีอยู่ 13 คะแนนถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของอาร์เซนอลแต่ PSV ก็ผลงานก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับนับเฉพาะผลงานในลีกครับ PSV แข่งไปแล้ว 4 นัดนะฮะชนะไป 4 เกมรวดนะครับเรียกได้ว่า PSV ผลงานค่อนข้างจะ perfect เป็นอย่างมากยิงได้ถึง 13 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเก็บได้ 12 คะแนนเต็มจาก 4 เกม ถือว่า PSV ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในช่วง top form เลยนะ ก็สอดคล้องกับฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดเลยทั้ง 2 ทีมนะครับในรอบ 5 เกมยังไม่เคยแพ้ใคร มีเสมอไป1เกม แล้วก็ชนะมา 4 เกมเหมือนกันบวกกับ head to head คู่นี้ครับถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะผ่านมา 6 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมไม่เคยเจอกันนะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมนะมีชนะไปทีมละ 2 ครั้ง แล้วก็เป็นการเสมอกันไป 2 ครั้งเช่นเดียวกัน แต่ 1 จุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นข้อแตกต่างพอสมควรนะอาร์เซนอลครับถึงแม้ว่าจะชนะมา 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดเช่นเดียวกับ PSV ทีมเยือนแต่ว่าอาร์เซนอลครับทำเงินมาเพียงแค่เกมเดียวนะเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะชนะ แต่อาร์เซนอลก็มักจะชนะไม่เกิน rate ราคาที่ต่อรองนะครับส่วนทางกับฝั่ง PSV นะครับที่เกมที่ชนะทุกเกมนะครับก็เป็นเกมที่ PSV ชนะแบบกินราคาทั้งหมดเลยชั้นเกมนี้จากภาพรวมนะครับผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลเจ้าบ้านดูเหนือกว่าฝั่งทีมเยือนอย่าง PSV แล้วก็ทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดเลย ผมมองว่าวันนี้ครับก็มีโอกาสสูงมากนะที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้เนื่องจากศักยภาพทีมแล้วก็ภาพรวมนักเตะเนี่ยอาร์เซนอลยังคงดูเหนือกว่าทีมเยือนนะแต่ณชั่วโมงนี้ PSV ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กัน ซึ่งเกมนี้ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่อาร์เซนอลจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ แต่จะเป็นการเก็บ 3 แต้มแบบไม่กินราคานะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven คาดว่าวันนี้อาร์เซนอลถ้าจะชนะ ผมมองว่าอาร์เซนอลจะชนะไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven จะยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นคู่ไฮไลท์ประจำวันนี้นะ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม A นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ นอกจากบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อนร่วมสายในกลุ่มนี้นะก็จะมี FC โคเปนเฮเกนกับกาตาซารายนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับก็ฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป1เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 11 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 10 คะแนน ส่วนฝั่งแมนยูอยู่อันดับที่ 13 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 6 เสียไป 10 ประตู มีอยู่ 6 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาเยิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งแมนยูเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อปี 2018 เป็นเกมกระชับมิตรครับเกมนั้นเนี่ยเป็นบาเยิร์นเอาชนะแมนยูไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบาเยิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของบาเยิร์นในรอบ5เกมบาเยิร์นพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%ส่วนฝั่งแมนยูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแมนยูชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะฮะเปิดบ้านแพ้กับไบรตันไปด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของแมนยูในรอบเกมในรอบ 5 เกมแมนยูไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของโทมัสซูเคิลโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็คาดว่าจะใช้สเวนอูริตแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็คาดว่าจะเป็นนูเซลมาลาซาอุยฝั่งซ้ายก็จะเป็นอันฟองโซเดวิโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นนายโยอูปาเมกาโนจะเล่นคู่กับคิมมินแจนะครับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นลีออนโกเลสกาจะเล่นคู่กับโจโจคิมิดสามรุกวันนี้คาดว่าจะใช้แซกเจนาบี้โทมัสมูลเลอร์และก็เลลอยซาเน่หน้าเป้าวันนี้จะวางแฮร์รี่เคนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแมนยูก็จะประสบปัญหาผู้เล่นตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะซึ่งวันนี้ครับคาดว่าแมนยูจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดโอนาน่าแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็คาดว่าจะเป็นดีโก้ดาโลฝั่งซ้ายจะใช้เซเกลเลเกลอนโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นลิซานโดมาติเนสจะเล่นคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟและมิดฟิลด์กลางคาดว่าจะใช้สกอตแม็กโทมิเนจะเล่นคู่กับกาเซมิโล3ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นบูโน่ ฟ r นันเดสคริสเซนอิริกเซนแล้วก็มาคัตลัดฟอร์ดนะครับหน้าเป้าก็จะวางลัสมุตฮอยลุนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงนะบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นนะครับต่อที่ราคา1ลูกนะแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่บาเยิร์นต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่บาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งบาเยิร์นราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.08 ถ้าเราไปลองฝั่งแมนยูราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.82 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยผลงานต่างกันพอสมควรแมนยูครับฤดูกาลนี้ถือว่าเปิดลีกไม่ค่อยจะสวยเลยนะชนะได้ 2 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมจากการเล่นในลีกไปที่ 5 เกมนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะสู้ดีส่วนทางกับฝั่งบาเยิร์นที่ผลงานในลีกถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมผ่านไป 4 เกมนะครับบาเยิร์นชนะไป 3 แล้วก็เสมอมา1เกมยังไม่แพ้ใครด้วยนะซึ่งณชั่วโมงนี้บาเยิร์นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แพ้ยากจริงๆส่วน Head to Head คู่นี้ก็เจอกันทีไรมักจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกทำผลงานได้ดีกว่า 5 เกมหลังสุดบาเยิร์นนะครับชนะได้ถึง 3 เกมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันระหว่างทั้ง 2 ทีมบวกกับฟอร์มการเล่นก็แน่นอนครับณชั่วโมงนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มจับต้องได้เลยนะครับ4 เกมหลังสุดของบาเยิร์นเนี่ยไม่แพ้ใครเลยแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะได้ 3 เกมติดต่อกันบวกกับเกมล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าบาเยิร์นจะเสมอมาแต่ก็ไปเสมอกับทีมเกรดอย่างเลเวอร์เซนที่ฟอร์มดีเหมือนกันในลีกฉันครับผมมองว่าการที่บาเยิร์นเสมอกับเลเวอร์ในเกมล่าสุดถือว่าไม่เสียหาย ส่วนทางกับฝั่งแมนยูที่เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังย่ำแย่สุดๆนะแพ้มา2เกมติดต่อกันแล้วก็2เกมหลังสุดแมนยูนะครับเสียไปถึง6ลูกเรียกได้ว่าเกมรับณชั่วโมงนี้ของแมนยูค่อนข้างจะมีปัญหาไม่เฉพาะเกมรับนะครับเรียกได้ว่าไม่จะเป็นเกมรุกหรือว่าการสร้างสรรค์เกมการ control เกมเนี่ยแมนยูณชั่วโมงนี้มีปัญหาจริงตรงนี้ก็ต้องดูว่าเอริกเทนฮากจะปรับทัพจูนทีมให้แมนยูมาเข้าที่เข้าทางได้อีกเมื่อไหร่ซึ่งเกมนี้ผมยังมองว่าแมนยูก็ยังคงไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเนื่องจากนักเตะหลายๆคนอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีและถ้าเรามาดูถึงภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับผมมองว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งในวันนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แรงนะเนื่องจากแมนยูณชั่วโมงนี้ยังไม่เป็นทรงเลยเทียบกับบาเยิร์นที่มีขุมกำลังที่ค่อนข้างจะลงตัวบวกกับณชั่วโมงนี้ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มผมมองว่าวันนี้แมนยูรอดยากแน่นอนครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรผมขอมองไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกคาดว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะเก็บ3แต้มในบ้านได้นะครับแต่ที่เราต้องลุ้นกันหน่อยก็ตรงที่วันนี้บาเยิร์นจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไว้ที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง5คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมด5คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับเรอัล มาดริดกับยูเนี่ยน เบอร์ลินคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมาดริดต่อที่ราคาลูกคู่ละครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เรอัล มาดริดคู่ที่2ครับบราก้ากับนาโปลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บราก้าคู่ที่3ครับเรอัลโซเซียดาดกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์คู่ที่4อาร์เซน่อลกับ PSV ไอน์โฮเฟนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซน่อลต่อที่ราคาลูกคู่ละครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ PSV คู่ที่5ครับบาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกคู่ละครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์น กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันเลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ